Hello YouTube สวัสดีครับ ผมตั้มช่องตั้มอยากทำ วันนี้ก็มาอยู่กับ Genshin Impact ห้าจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมบทกวีสีสันแห่งลูกอมและกุหลาบ เป็นกิจกรรม ที่เป็นงานเทศกาล sabzeruz ในเมือง sumeru หรือเป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองวันเกิดของน้อง Nahida เทพไม้ของเรานี่เองครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี่ย ตัวกิจกรรมมันจะมีทั้งหมดสามวัน อ่าพอดีว่าผมเนี่ยเล่นไปแล้วแล้วก็คือตอนแรกก็ไม่กะจะอัดไว้หรอกครับ แต่พอดีว่าเห็นว่ามันจะมีเป็น อีเวนต์วันสุดท้ายมันจะมีเป็น movie นี้ได้หน่อยผมก็เลยมาอัดไว้เฉพาะวันสุดท้ายนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะพามารีวิวกิจกรรมว่า มันจะมีอะไรบ้างแต่ผมคงไม่ได้เล่นให้ดูหมดนะครับ เพราะว่าแล้วสองวันแรกผมก็ไม่ได้อัดไว้ด้วยผมจะมีแค่วันสุดท้ายครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ นี่กิจกรรมบทกวีสีสันแห่งลูกอมและกุหลาบ เห็นหน้า interface ของกิจกรรม เนี่ยมันก็จะมีเป็นในเรื่องแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเนี่ยครับกิจกรรมมันก็จะมีอยู่สามอย่างเกวียนบุปผายกเยกอันนี้จะเป็นขับเกวียน หลบ สิ่งกีดขวางก็สนุกดีครับ เพลินๆดี เนี่ยแล้วก็มันก็จะมีกิจเนี่ยพอผ่านได้คะแนนปุ๊บมันก็จะกดรับของได้ กิจกรรมต่อไปก็คือความจริงและฝันที่บรรจบ อันนี้มันเราจะเข้าไปในโลกแห่งความฝันแล้วเราจะไปแก้ ความฝันให้มันถูกต้องเช่นของมันจะลอยของมันจะสลับตีลังกาไปมาอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่แก้ให้มันถูกต้อง ครับ และนี่ก็คือกิจกรรมเงาดาบอัศวิน อันนี้ก็ยิ่งไม่มีอะไรมากครับก็คือตีอย่างเดียวตีมอนอย่างเดียว เนี่ย มันก็แค่นั้นกิจกรรมจะมีเท่านี้ครับ แต่ผมชอบ interface กิจกรรมมากเลยสวยดีนะน้อง Nahida น่ารัก นี่ครับเมื่อกิจกรรมเนี่ย พอทำแล้วสามารถรับเนี่ยครับสี่ดาวแคนเดสน้องแคนเดสได้ฟรี สำหรับตัวกิจกรรมในสองวันแรกผมไม่ได้อัดไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะเอาภาพเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะครับ ผมเซฟไว้เป็นบางภาพเพราะมันตลกดี ก็เลยมีเอามาให้ดูนะครับครับ จากนี้ผมก็จะพาไปดูคลิปของช่วงวันสุดท้ายกันได้ครับผม
これでいいんだな。
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
あとは明日の朝のパレードを待つだけだ。
ต่อไปก็แค่ต้องรอขบวนเกวียนบุปผาในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเก็บการเรียบร้อยแล้ว รอจนกว่ากระเบนขบวนบุปผาพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเค รอถึงพรุ่งนี้
うん、最近
ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้ทุกคนเอาแต่หลบหน้าฉันนะ
みんなが私を避けている気がする。
ทุกคนทำตัวเหมือนกับกระรอกที่ซ่อนสิ่งของอยู่ในโพรงต้นไม้ในฤดูใบไม้ร่วงเลย
まるで木の裏に住むリスが秋になると何かを隠し始めるみたいに。いいえ、
ไม่ได้ไม่ได้ไว้ถ้าจบขบวนเกวียนบุปผาเมื่อไหร่ต้องหาโอกาสถามให้รู้เรื่องเลย
パレードが終わったら素直にみんなに聞いてみましょう。誕生日。
วันเกิดเหรอ
この特別な日には
วันพิเศษแบบนี้มีเกวียนบุปผาสวยๆมีลูกอมแสนอร่อย
素敵なフロート車と美味しいキャンディーがある。
แล้วก็
そして。
お待たせしました。我が女神。
ขอโทษที่ให้รอนะท่านเทพของฉัน
ええ、
อืมไปกันเถอะ
私の騎士よ、
อัศวินของฉัน
出発しましょう。花車が揺らぎ、nahida は目を開ける。そして言う。nahida の誕生日は今日なのだと。花の騎士や従者が彼女を見つけた。
神よ、やっと見つけました。皆お会いできるのを楽しみにしています。
家臣探祭が幕を開け、人々は彼女を囲んで楽しく踊る。あれ？
あれはパチサラか？
花の騎士と従者は彼女のためにサプライズを用意した。甘いキャンディーが彼女の周りで花火のように弾けた。
行くぞ。さん、に、いち。
花車がカラフルな鳥にぶつかると、七色の喜びが舞った。実は、私からもサプライズがあるのよ。出てきて。花車が揺らぎ、nahida は目を開ける。そして言う。こんなに素敵なお祭りは初めてだと。すべてがまるで夢のようだと。
ขบวนเกวียนบุปผาจบลงอย่างราบรื่น และทุกคนก็กลับไปที่สวนพาดิสดิยาด้วยกัน
誕生日サプライズが
แผนการเซอร์ไพรส์วันเกิดของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเลย
無事成功したことを祝って。
ชน
やはりわしの見て狂いはなかっ
ฉันรู้อยู่แล้วคิดแล้วว่าฉันต้องมองไม่ผิดแน่
た。カーベ、お前は建築の天才じゃな。
คาเวนายเป็นอัจฉริยะด้านสถาปัตยกรรมจริงๆด้วย
と、
เออ รุ่นพี่เดี๋ยวเหมือนรุ่นพี่จะดื่มเยอะเกินไปแล้วนะ
先輩、言い過ぎですよ。
キャンディータワーがフロート車にぶつかったのを見てから、
ตั้งแต่รุ่นพี่ฟารุซานเห็นหอคอยลูกอมชนเข้าเกวียนบุปผาก็ดูตื่นเต้นผิดปกติ
ファルザン先輩はずっと興奮してるんだ。
เมื่อกี้เธอแอบดื่มเพิ่มไปหลายแก้วเลยล่ะฉันเห็นอยู่
実はさっきから何杯も飲んでるんだよ。
それくらいいいじゃないか。
แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอเทศกาลทั้งทีก็ต้องมีความสุขหน่อยสิ
せっかくの祭りなんだから思い切って楽しまないとな。そういえばキャンディス、
นี่แคนเดสฉันว่าเธอเล่นพิณเก่งมากเลยนะ
楽器うますぎだろ。どうして普段からもっと演奏してくれないんだ。
ทำไมปกติถึงไม่เคยเล่นให้เราฟังบ้างเลยล่ะ
ありがとうございます。
เอ่อ ตอนเฝ้ายามฉันว่างเกินไปนะ
大抵は夜の見張りの仕事が落ち着いた時、
ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนั่งเล่นดนตรีไปพร้อมๆกับดูดาวไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนไปด้วย
星空を眺めながら弾いているんです。星が羨ましいな。
ชาดาวพวกนั้นจัง
でもお祭りの注目ポイントは私の演奏などではなく、
เทียบกับเสียงพิณของฉันแล้วการเต้นรำของคุณนิรูต่างหาก
ニーローさんの踊りでしょ。
ที่เป็นจุดสนใจของผู้คนในเทศกาล
え、き、急にそんな。
เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็ชมฉันล่ะ
なるほど。
อย่างนี้นี่เองดวงตาแห่ง
ウジャトの目は沈黙の殿で預かったのか。
วิชา ถูกส่งมอบให้วิหาร
研究のために貸してあげようか。
ความหวังให้ฉันไปยืมวิจัยเอาไหม
いや、いい。
ไม่จำเป็นหรอกของแบบนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เท่านั้น
そういった品は歴史を示すものに過ぎない。
เมื่ออดีตที่เป็นสัญลักษณ์นั้นถูกเปิดเผยมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิม
象徴となる過去が明らかになった今、ただの物品に戻ったんだ。
へえ、君なら珍しがるかと思ったよ。
จริงเหรอ ฉันนึกว่านายอยากจะเห็นมันมากๆซะอีก อัญมณีชิ้นหนึ่งแต่กลับมีชื่อเรียกแบบนี้ได้แสดงว่ามันต้องสวยมากแน่ๆเลย
名前からするに、きっとすごく綺麗な宝石なんだな。
ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย
一目見といて損はないんじゃないのか。
一目見るには、
ถ้าจะดูก็ต้องไปที่วิหารแห่งความเงียบงันเลยนะ
わざわざ沈黙の殿まで行かないといけない。
มันไกลไปหน่อย
いささか遠い。
もうちょっと外を出歩いてもいいんじゃない。
ฉันว่านายควรออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างดีไหม
もし宝石の鑑定や認証で、
ถ้ามีคนเอามันไปประเมินคุณภาพและพิสูจน์ระดับอัญมณีที่สถาบัน
それを教令院に持ってくることがあるなら、ついでに見てみてもいい。
ท่านก็จะได้ถือโอกาสดูด้วยเลย
そういえば、どれくらいの価値があるのか気になるな。
จะว่าไปฉันละอยากรู้จริงๆว่าของสิ่งนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่
いい質問だね。
ถามได้ดีนี่
考えたこともなかったよ。
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ก็เหมือนกับกำแพงเมืองของพระราชวังโบราณ
古代の王宮の城壁を見ても、急にいちブロック外して価値を測ったりしないだろ
นายคงไม่คิดที่จะหยิบเศษกำแพงมาประเมินค่าหรอกใช่ไหม
うん。うちの学院のやつらならやりかねない。
คนในภาควิชาเราอาจจะทำเรื่องแบบนั้นก็ได้นะได้ยินมาว่าหลังๆนี้มีรุ่นน้องที่อยากจะอยากรู้อยากเห็นกันเยอะแยะเลยล่ะ
最近の後輩たちは、みんな好奇心旺盛らしいぞ。
もし本当にそういうブロックがあったら、
ถ้ามีอิฐแบบนี้จริงๆแล้วก็
報告書を書いて、
อย่าลืมเขียนรายงานและส่งมาที่ห้องทำงานฉันด้วยนะ
俺の執務室に届けてくれ。
はあ？
เฮ
そんなことまで君に報告しなくちゃいけないの？
้ ขั้นตอนพวกนี้ต้องรายงานให้นายรู้ด้วยเหรอ
いや、
ก็ไม่จำเป็นหรอก
ただそうしてくれれば、
แต่ถ้าแจ้งฉันว่าอิฐมาถึงแล้วฉันก็จะได้รีบไปดูไง
ブロックが届いたらすぐにわかるから、一目見に行ける。
聞いた僕がバカだった。
เฮ้ย ไม่รู้ฉันจะถามไปทำไมกัน
うかつに返事をするもんじゃないな。
ตอบไปจะคุยไปเรื่อยไม่ได้ละ
報告書をリマインド代わりにするのか。
ที่แท้รายงานก็ใช้เป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วยเหรอ
なかなかいいアイデアだね。
เป็นไอเดียที่ดีนะ
リマインドといえば、
นาฬิกาปลุก ตอนนี้ฉันก็รู้สึกถึงนาฬิกาปลุกเหมือนกัน
俺は感じた。友よ、
เพื่อนๆ ช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่มาถึงแล้วล่ะ
神聖なる時が訪れようとしている。
そうかい？
นั่นเหรอฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
僕は何も感じなかったけど、
ฮิมาดูบิสเรียกนายแต่ไม่เรียกฉันงั้นเหรอ
ヘルマヌビスが君だけに呼びかけたってことかな。
今こそ七星
ตอนนี้น่าจะถึงเวลา game กด
コレイが呼んでるみたいだから、
เออคอเล
先に失礼するよ。
เรียกฉันอยู่ฉันไปก่อนละ
はあ、カードゲーム、
อะไรก็การ์ด
またカードゲームか。
วันๆน่าแต่เล่นการ์ดอยู่นั่นแหละ คอเลช่วยเรียกฉันบ้างได้ไหมเนี่ย
コレイ、僕のことも呼んでくれないかな。
พี่ติ๊กหนีครับเพน
みんな楽しそうだね。
ทุกคนดูมีความสุขกันมากเลยนะ nahida มีความสุขไหม
ええ、
อืมนี่เป็นวันเกิดที่น่าจดจำที่สุดของฉันเลยล่ะ
一生の中で一番忘れられない誕生日になったわ。
宗神様の命は長いものですのに、
ท่านเทพแห่งพฤกษาท่านมีชีวิตที่ยืนยาวการด่วนสรุปเช่นนี้อาจจะดูเร็วเกินไปหรือเปล่า
今結論を出すのは早すぎませんか？
そんなことないわ。
ไม่หรอก
その瞬間に、
เรื่องบางอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเธอจะรู้ได้ทันทีว่าเธอจะไม่มีวันลืมมันไปเลย
ああ、これは絶対に忘れられない思い出になるってわかることはある。あなたはソルシュというのね。
เธอชื่อโซลัสใช่ไหม
あなたとお友達は
เธอกับเพื่อนๆของเธออยากจะมาอยู่ในเมือง
スメールシティに引っ越すことは考えていないのかしら。
sumeru ไหม
それは、
เออขอบคุณที่เมตตานะท่านเทพแห่งพฤกษา
お気持ちだけありがたくいただきます、宗神様。
แต่ชาวภูตดอกไม้อย่างพวกข้าก็มีหน้าที่ของตัวเองอีกทั้งสำหรับพวกข้าแล้ว
私たちカレイには己の責務がありますから。
เมืองนี้มันเสียงดังเกินไป
それに、私たちにとって街は騒がしすぎます。
そうなの？
งั้นเหรอ
でも、
แต่ถ้าอยู่กับมนุษย์นานๆไปเธอก็จะค้นพบว่าบางครั้งชีวิตมันก็สนุกมากเลยนะ
人々と一緒に過ごしていれば、面白いこともあると気づくはずよ。
はい、私もそう思います。
อืมเรื่องนี้ข้ายอมรับข้ามักจะนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับยัส
エッサンシャや白船と過ごした日々をよく思い出すのです。
สนาปติและเจ้าปุยขาอยู่บ่อย
本当か？
ๆ ว้าวจริงเหรอ ดีใจจังที่ได้ยินเธอพูดแบบนั้น
そう考えると、
พอคิดแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเทศกาล sabzeruz ในครั้งนี้ทุกคนจะได้รับเซอร์ไพรส์กันหมดทุกคนเลยนะ
今回の花神誕祭じゃ、みんなにサプライズがあったんだな。特にnahida がアランナラを呼び出した時は、
โดยเฉพาะตอนที่ nahida เรียกพวกอารานาล่าออกมาฉันตกใจแทบแย่เลย
オイラ本当にびっくりしたぞ。気に入ってくれてよかったわ。
พวกเธอชอบก็ดีแล้วฉันแอบกำชับพวกเขาไว้ว่าอย่าให้พวกเขาให้พวกเธอจับได้เด็ดขาด
あなたたちに気づかれないようにしてねって、あの子たちに念を押したの。それでアランサカに会った時、あんなに慌ててたんだな。
มีหน้าล่ะตอนที่อาราสกะเขาถึงดูลนลานขนาดนั้นที่แท้ก็กลัวจะหลุดปากเรื่องนี้สินะ
口が滑るってこのことだったのか。でも sumeru のみんなは、
แต่ทุกคนใน sumeru ต่างก็คิดว่าเป็นเพียงความฝันที่ nahida มอบให้พวกเขา
あれがnahida が送った夢だと思っているぞ。夢ね。
ความฝัน
nahida？
nahida
いいえ、なんでもないわ。
อ๋อไม่มีอะไรหรอก
そうね。
ฉันกำลังคิดว่า ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในความฝันหรือเปล่า
私たち、夢の中にいるようなものなのかも。
งั้นก็ไปจดจำความฝันนี้กันเถอะ
え？
เอ๊ะ บันทึกช่วงเวลานี้เอาไว้ตลอดไป เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะไม่มีวันลืม ตอนนั้นอัลอักมาก็คงมอบดวงตาแห่งเวจจ้าให้ด้วยความคิดแบบนี้เหมือนกันสินะ ถึงแม้นี่จะเทียบดวงตาแห่งเวจจ้าไม่ได้ แต่ตอนนี้พวกเราก็มีวิธีหยุดเวลาได้เช่นกัน
でも、
แต่ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะ
どうすれば。
はいはい、みんな集まってくれ。
เอาละเอาละทุกคนเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยคนทางซ้ายน่ะ
左側の人たち、もうちょっと寄って。
ขยับเข้ามาอีกหน่อย
わしの靴を踏んでおのれ
ขยับเท้าฉันเนี่ย
すみません先輩。
โอ้ขอโทษรุ่นพี่
私だ、
ฉันเอง
ちょっと人が多すぎて。
คือคนมันเยอะเกินไปน่ะ
白フラ、ここはカレー専用の
เจ้าปุยขาวนี่เป็นที่ของผู้ดอกไม้ผู้สูงส่งนะ
特別席よ。こいつの隣で置いていいのはオイラ
ฉันต้องเป็นคนเดียวที่ได้ลอยอยู่ข้างลูซิโอนะ
なるほど。
ที่แท้ก็คือการถ่ายรูปงั้นเหรอ
写真ね。
เป็นความคิดที่น่าสนใจจริงๆ
本当に不思議な考え方をするのね。
ต่อไปทุกครั้งที่ดูรูปนี้เธอจะคิดถึงความสุขในตอนนี้ยังไงล่ะ
そんなことを経験したことはないけど、
ถึงฉันจะไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้แต่ว่าฉันเชื่อเธอนะ
あなたを信じるわ。この瞬間が
ฉันเชื่อว่าเวลาในตอนนี้จะหยุดลงเพื่อพวกเรา
私たちのために止まってくれることを。
カーベも来て。
คาเว่ นายก็มาด้วยสิ
ああ、ちょっとタイマーを設置するから。
ได้เลย ฉันขอตั้งเวลาก่อน มาแล้วมาแล้ว
さん、
ทุกคนเตรียมตัวนะ สามสอง
いち。
หนึ่ง สุขสันต์วันเกิด อ่า เควสจบลงเรียบร้อย นี่ได้ภาพถ่ายไปติดไว้ในบ้านด้วย แล้วก็หลังจบ quest เนี่ยเราสามารถย้อนกลับไปที่ sumeru เนี่ยแล้วย้อนกลับมาคุยที่กับน้อง nahida ได้จะมีบทสนทนาเพิ่มเติมนะครับ น้องจะอยู่ใกล้ๆตรงทางเข้าวิหารที่น้องพักอยู่อะครับ
戻ってきてくれたのね。
เธอกลับมาหาฉันแล้วเหรอ
このナツメヤシキャンディー、
งั้น แคนดี้อาจิเลน่านัทชิ้นนี้เราแบ่งกันกินนะ
半分こしましょう。
ไอ้ด่ารอฉันอยู่เหรอ อ๋อ
私が見抜かれる番ね。
คราวนี้ฉันกลับไปโดนเธออาจใจแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้เสียใจอะไรใช่ไหม
もちろんよ。
อืม
おかげで、
ฉันได้ฉลองวันเกิดที่สุดยอดที่สุดเลย
とても素敵な誕生日になったわ。
เหมือนกับน้องน้อยที่ได้
まるで、
เข้ามาในโรงนาและถูกรายล้อมไปด้วยความปรารถนาดีและความอบอุ่นจากทุกคน
穀物の蔵に入った小鳥が、人々の優しさとぬくもりに包まれたように。遠くから来てくれたカレイ、
ไม่ว่าจะเป็นผู้ดอกไม้ที่มาจากแดนไกล
アランナラ、そして私の大切なお友達、
อารานาร่า หรือเพื่อนๆที่รักของฉัน ฉันก็ได้ขอบคุณไปหมดแล้ว
みんなにお礼を言ったわ。でも私、
แต่ฉันสังเกต
気づいたの。
เห็นว่าเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม
やっぱり、まだ何か隠しているわよね。大丈夫だから、
ใช่เหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากหรอก
そう構えないで。あなたが秘密にしたいのなら、
ในเมื่อเธออยากให้มันเป็นความลับงั้นฉันก็จะเชื่อในการตัดสินใจของเธออยู่แล้ว
その判断を信じるわ。だってあなたは、
เธอเป็นอัศวีบุปผาของฉันนี่นา
私の花の騎士だもの。
戻ってきてくれたのね。
กลับมาหาฉันแล้วเหรอ
このナツメヤシキャンディー。
จ้ะยังเหลืออีกข้อหนึ่งเดี๋ยวขอเลือกอีกข้อหนึ่ง
<laughs> 私が見抜かれる番ね。
สนุกงานเลี้ยงไหม
もちろんよ。
สนุกมากเลยพอนึกดูแล้ว
思い返せば、
อาหารแต่ละอย่างต่างก็มีรสชาติที่น่าทึ่งมากเลย
どの料理にも新鮮な驚きがあって、
อย่างเช่นลูกอมเยาด้านที่ไม่มีทางเดารสชาติได้ถ้าไม่เปิดกล่อง
蓋を開けるまで中身がわからないヤルダーキャンディーのようだったわ。でも何より、
แต่ตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจเรื่องอาหารเท่าไหร่
みんなの笑顔を見られるだけで、
ฉันรู้สึกว่าแค่ได้เห็นรอยยิ้มบนหน้าทุกคน
お腹いっぱいな気分だった。
ฉันก็อิ่มแล้วล่ะ
幸せな気持ちにしてくれるのは、
ทีนี้ทำให้พวกเรามีความสุขไม่ใช่งานเลี้ยงหรอก
パーティーそのものじゃなくて、
แต่เป็นบรรยากาศต่างหาก
雰囲気なのよね。
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศของงานเทศกาล sabzeruz ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นหัวใจมาก ผมชอบมากเลยก็คือถ้าได้เล่นตามเนื้อเรื่องของน้องเนี่ยจะได้รู้ครับว่าปีที่แล้วของน้องเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหน แต่กิจกรรมปีนี้เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมตั้ม ช่องตั้มอยากทำ บ๊ายบาย